สวัสดีครับคนวันนี้เราอยู่ในเกม eFootball 2025 นะครับ วันนี้ผมจะมา พูดถึงประเด็นที่ว่า ดิดิเยร์ ดร็อกบาในแพ็กเนี่ยครับเนี่ยแพ็กเนี่ย แพ็กที่อยู่เนี่ยตรงนี้แหละ เห็นไหมเนี่ย ทำไมดิดิเยร์ ดร็อกบาร่างนี้ถึงยัง อยู่ในจุดที่เรียกว่า น่าเอามาจับจอง เอามาค้นหาเอามาเป็นกำ เสริมความแข็งแกร่งในหน้าเป้านะครับ นะทุกคนวันนี้ผมพาไปดูค่าพลังต่างๆ ของดร็อกบาร่างนี้ ขนาดยังไม่ได้อัพยังโหดสัตว์รัสเซียขนาดนี้นะครับ ถ้าอัพแล้วจะขนาดไหนนะครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ตอนนี้คือ มีรายแค่ 5 วันนะครับ ก็จะหมดอีเวนต์นี้แล้วนะครับ สุ่มได้ตาดีละตา ดีก็ได้ตาร้ายก็เสียนะครับ เนี่ยผมพาไปดูดร็อกบาตอนนี้ ที่ว่าคนโหดดร็อกบาตอนนี้ คนนี้สูงถึง 189 นะครับ นั่นหมายความว่าการที่มีนักเตะหน้าเป้าที่สูงขนาดนี้ ความครบเครื่องในการเล่นเกมรุกอ่ะมันต้องมีแน่นอนอย่างลูกโหม่งนะครับลูก set piece เตะมุมลูกตั้งเตะ ความว่องไวนะครับ การจบสกอร์พลังในการยิงเนี่ยมันต้องมากแล้วยิ่งเป็นนักเตะแถวแอฟริกานะครับ มันโหดอยู่แล้ว นะครับ อายุ 32 ปีเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในช่วง peak เหมือนกันนะดร็อกบาคนนี้นะครับนี่ตอนอยู่เชลซีซะด้วยนะครับ ไปเดี๋ยว เราไปดูก่อน Overall Rating เนี่ยอันนี้คือยังไม่ได้อัพนะครับ อยู่ที่ 86 โอ้โห ถือว่า เยอะมากนะเยอะมากนะครับสำหรับนักเตะ ทั่วไปนะครับสำหรับนักเตะ ที่มีระดับนี้ถือว่าเยอะเยอะอยู่มากนะครับ แล้วก็ attacking นะครับ <coughs> attacking awareness เป็นเรียกว่าเป็น ปฏิกิริยา การตอบสนอง ความว่องไวในการเล่นเกมรุกนะครับ อยู่ในระดับ 80 ถือว่าอยู่ในค่อนข้างสูงมากนะครับ เพราะว่าผมไปดูเนย์มาร์บางตัวเนี่ยยังอยู่ที่ 89 7อยู่ที่ 79 อยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้น 80 เนี่ย ถ้าคุณอัพเต็มแล้วปุ๊บนะครับ คุณไม่ต้องมาอัพ attacking ก็ได้นะครับ อันนี้คือ 80 ก็ถือว่าอยู่ในระดับดีมากนะครับ ball control เนี่ยคือการควบคุมลูกบอลอยู่ 75 นะครับ แล้วก็ max 77 อันนี้คือระดับธรรมดา อันนี้ไม่ต้องอัพเพิ่มก็ได้นะถ้าใครได้ไปนะ เพราะว่าดร็อกบาเนี่ยมันเป็นหน้าเป้าใช่ไหมล่ะ หน้าเป้ามันก็ 75 นี่ 75 77 นี่ถือว่า เยอะแล้วนะครับ ก็คือว่าไม่ต้องไป control เลยนะครับ มาถึงนี่จับยิงอย่างเดียว สายหน้าเป้าจะต้องเป็นสายที่ว่า ยิงแรงๆยิงดีๆ จบสกอร์ดีนะครับนะไม่ต้องเลี้ยงบอลอะไรมาก dribbling เนี่ยเลี้ยงบอลก็ 74 ถือว่าเยอะแล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องอัพเพิ่มนะครับ แล้วก็ tight possession นะครับ การครองบอลนะครับ อันนี้ควรอัพเพิ่มนิดหนึ่งนะครับ การครองบอลอาจจะ สัก 80 อะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่า มันก็อาจจะมีประโยชน์นิดนึงนะครับ การครองบอลนะครับนะแล้วก็การจ่ายบอลนี่ไม่ต้องพูดถึง low pass แล้วก็ lofted pass เนี่ยจ่ายบอลสั้นบอลยาวเพราะว่าหน้าเป้ามันต้องรับบอลจากเพื่อน อาจจะชิ่งกันนิดหน่อยแล้วก็ยิงนะอันนี้มันจะเป็นนี่อยู่ที่ไฮไลท์นี่ finishing การจบสกอร์ 81 ถือว่าสูงมากนะครับ ถ้าเอาไปอัพต่อเนี่ย ถือว่าต่อยอดได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ heading การใช้หัวอย่างที่บอกสูง 189 นี่คนหรือเสาไฟฟ้าไม่รู้นะครับ ถ้าเพิ่มอีกนิดหนึ่งเป็นสัก 90 เนี่ยจะถือว่า สำหรับถือว่าดีมากสำหรับคนที่แบบชอบเล่นเกมแบบสไตล์แบบโยนบอลจากด้านข้างเข้ามา ในกรอบเขตโทษ นะให้พวกหน้าเป้าอะไรมงเนี่ยถ้าอัพสัก90เนี่ย heading 90 นะ โอ้โหดร็อกบานี่ยืนหล่อๆตรงนั้นเลยครับมาเถอะวันได ไอตัว top top ผู้รักษาประตูโกอะไรกองหลัง top top เอาไม่อยู่นะครับ แล้วก็ นี่จุดไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับ บอลปั่นบอลอะไรไม่ต้องมาสนแล้ว curve เนี่ย speed 76 ปานกลางพอนะครับ ถ้าจ่ายจังหวะดีๆ หรืออะไรดีๆเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะวิ่งได้เปรียบคู่แข่งแล้วก็ acceleration นะครับ speed ต้น 73 ก็ถือว่าอยู่ดีอยู่ดีแล้วเนี่ยนี่มีบวกด้วย 75 นี่เห็นไหม แล้วก็นี่ การเป็นหน้าเป้าที่ดีนะครับ คุณมีความสูงแบบนี้ jumping คุณต้องดีนะครับ 80 ถือว่า โหดมากนะ 80 เนี่ยถ้าขึ้นสีเขียวนี่แปลว่าโหดมาก แล้วก็ kicking power พลังเตะ 80 ถือว่าแรงแรงเอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่หน้าเป้ามึงควรจะมีทุกคนนะครับ ก็คือ physical contact ก็คือ ความแข็งแกร่งของร่างกายเนี่ย อันนี้ด็อกบาร์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย 85 นะครับ ถ้า physical contact เนี่ยความแข็งแกร่ง 50 แบบเนี้ย เหมือนโดนเอาไปให้วันไดตบหัวเล่นนะครับ เอาไปให้พวกเดลิกวันไดหรือกองหลังเขาตบหัวทิ่มเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าเป้าที่ดีเนี่ยควรจะมีความแข็งแกร่งที่สูสีกับ กองหลังเอาไว้ตบกระบาลกองหลังเผื่อเราเจอทีมที่แบบไม่ได้อัพ กองหลังเขาไม่ได้อัพ physical contact มาเราก็ จะได้สับศอกใส่มันกัดวิ่งยิงเลยครับ แล้วก็balance 57นี่stamina ความอึด 70 นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ฟอร์มนะครับ weak foot use นะครับ ก็คือเป็นการใช้เท้าข้างไม่ถนัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าเป้าที่ดีนะครับ มันจะถนัด ตีนด้านเดียวเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นจุดบอดมาก เพราะว่าการพลิกยิงอะไรยิงเนี่ย มันต้องมีหลายมุมเรียกง่ายว่ามึงต้องยิงได้ทั้งสองเท้าสองเท้าอะไรครับ แต่ว่าตอนนี้เป็น occasion Occasionally นะก็หมายถึงว่าเป็นบางครั้งอาจจะทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ การใช้ ตีนเข้าไม่ถนัดของดร็อกบาร่างนี้อาจจะผีเข้าผีออกนะครับ จังหวะดีก็อาจจะยิงได้ จังหวะไม่ดีอาจจะยิงวืดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ weak foot นะครับ accuracy นะครับ ก็คือการความแม่นยำของการควบคุมเท้าอะไรประมาณนี้ครับ ก็อยู่ในระดับสูงครับ high แล้วก็ฟอร์มก็ อะไรวะ unwavering นะครับ ก็คือว่าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ความต้านทานของการบาดเจ็บนะครับ injury นะครับ resistant นะครับ ความต้านทาน ของอาการบาดเจ็บก็ medium อยู่ในปานกลาง ก็ถือว่านี่แหละ ถือว่าโอเคครับด็อกบาตัวนี้ แล้วก็ผมไปเล่นมาวันนั้นผมเจอด็อกบาตัวหนึ่งโหแม่งโหดมากพลังยิงน่าจะอัพเยอะนะครับ แล้วก็finishing เนี่ยอัพเต็มแน่นอนนะครับ มันกดหลอดน้ำเงินน่าจะประมาณเกือบเต็มหลอดครับ แล้วมันยิงโอ้โห เชื่อไหมว่าถ้าเป็นคนจริงนะปีเตอร์เช็คผมนี่อาจจะต้องพาไปโรงพยาบาลในวันนี้แขนขาดไปวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยด็อกบาตัวนี้ยังเป็นตัวที่ ทุกคนควรจะมีนะครับ ใครที่มีเงินมีทองก็รีบไปสุ่มนะ เพราะว่ามันเป็นหน้าเป้าที่แบบฟอร์มดีฟอร์มดีๆเหมือนกันนะครับ ส่วนอาซาเดี๋ยวไปคลิปต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าคุ้มไหมกับ ด็อกบาร่างนี้นะ คุ้มคุ้มอยู่สำหรับผมนะคุ้มอยู่สำหรับ สายที่อาจจะชอบโยนบอลนะครับ นึกอะไรไม่ออก บอกหน้าเป้าอะไรประมาณนี้เปิดบอลจากข้างเข้ากลางนะครับ ชอบเล่นลูกเตะมุมนะครับ สายแบบพึ่งพาเกมรุกกองหน้าอะไรประมาณนี้ไม่ใช่สายเลี้ยงบอลแบบ นึกอะไรบอก บอกหน้าเป้าอะไรประมาณนี้คุ้มอยู่นะครับตัวนี้นะครับโอเคนะครับหากใครชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วไว้ พบเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
Invincible.